ขายในตั้งแม่นี่จะอยู่ที่ประมาณ6-7 พันนะได้อยู่
ผม
นี่ครับอันนี้กะลาโหม
ต้นเท่าไหร่ต้นเนี้ย
อันนี้
ไซส์นี้อยู่ที่3,500
3,500
3,500
ต้นลูกอยู่ที่700
โอ้โห ราคาไม่แรงนี่พอได้ยกตู้นี่ก็เอาเรื่องกันเนาะ ได้รับ ปุ๋ยลูกอยู่ที่นี่มี700ตัวนะ ให้อะไรเลยยาเยอะไม่เคยให้อะไรเลยแล้วก็ขยายพันธุ์ต้นเสร็จดึงอันนี้ขึ้นแล้วก็เติมน้ำแค่นี้เอง นะครับ น้ำหมักปลาข้ามปีนะครับ อยู่ในถังเนี่ยถังสีฟ้าเนี่ยที่มันไม่เหม็น สวัสดีครับผู้กองทำเกษตรมาแล้วครับวันนี้พามาชม สวนบอนสีเล็กๆนะครับในค่าย
เล็กๆ
กรมหลวงชุมพรของเรานะครับเป็นของ จ่าไก่นะครับจ่าไก่สายควันนะครับนี่ครับเจ้าตัวอยู่นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเพื่อน ดูบอนสีเลยครับ
นะครับผมตามสบายเลยครับ
โอ้
จะเป็นศิลาหุ้มทอง
นะ
ชื่อของเขาคือศิลาหุ้มทอง ต้นนี้ ถ้าขายในตั้งแม่นี่จะอยู่ที่ประมาณ6-7 พันนะได้อยู่
เหรอ
ต้นลูกก็ว่ากันไปอีกทีตามหน้าของไม้บางทีไม้มันจะมีหลายหน้านะครับไม้ตัวนี้
อ๋อ
มันจะมีทั้งเขียวชมพูเหลืองแดงขาวแต่ตัวนี้คือจัดว่าเป็น
อืม
ไม้ตัวเทพเพราะว่าจะมีครบทุกหน้า
อ๋อ
ครับผม
โอเค ต้นต่อไปเลยเพื่อน แต่ละตู้นี่โอ้มีเยอะมากนะครับตอนนี้
ต้นนี้จะเป็น
เดี๋ยวให้เพื่อนไก่เล่าทีละต้น
นางรากศกนะครับ นางรากศกต้นนี้ก็เลี้ยงไว้ตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ จะเป็นไม้ป้ายที่สวยนางรากศก
อันนี้อะไรนะต้นอะไรนะ อ๋อ
นางรากศกเทวี
ต้นแบบนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ไก่
อยู่ที่ประมาณ 2,000 ครับต้นนี้
โอ้ 2,000 เลย
ครับผม
โอ้ใช้ได้นะครับ ตู้นี้ผมว่าน่าจะประมาณเกินหมื่นนะมั้งตู้เนี้ย
ตัวนี้เกินครับตัวนี้เกินเป็นไม้เทพไว้ข้างบ้าน
<laughs> ต้นต่อไป
ดูต่อไปก็จะเป็น
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ตอนนี้เป็นมนต์สวรรค์เขียว มนต์สวรรค์เขียวนะครับมนต์สวรรค์มีหลายตัว แต่ตัวนี้เป็นมนต์สวรรค์เขียวหรือเรียกอีกอย่างก็คือพริกเกลือ ตอนนี้ราคาอยู่ถ้าฟอร์มนี้ อยู่ที่ประมาณ 1,000น่าจะได้นะตัวนี้
ประมาณ 1,000
โอเคครับ
โรงเรือนนี่ทำจากอะไรเนี่ยไก่
โรงเรือนทำจากเหล็กเส้นครับ
อ่า
อันนี้ทำเองทั้งหมดเลยครับไม่ได้อะไรแค่ซื้
อ๋อ
อแค่เหล็กเส้นเข้ามา
แล้วก็พยางคุมแค่นั้นเอง
พยางคุมครับผมเหล็กเส้นตู้หนึ่งจะใช้ประมาณ2เส้น
อ่า
ก็ดู รอบๆนะครับเป็นไม้อันนี้คือ
อ่ะ ต่อไป
อันนี้เป็นกระบี่ในร้อย
อ่า
ผู้กอง
ดูนะครับ กระบี่ในร้อย
ครับผม
โอ้
ต้นนี้ก็ราคาสูงอยู่แต่ผมไม่ได้ขายนะเพราะว่า มีน้องให้เป็นของขวัญวันเกิดมา
อ๋อ
ครับผมต้นนี้ ราคาต้นนี้
ราคาประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เท่านี้นะครับถ้าเขาขายก็อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท
อ๋อเท่านี้นะ
ครับผม
โอ้ราคาสูงเลยนะเนี่ย
ครับผมเป็นไม้ป้ายครับไม้ป้าย
อันนี้เขาให้มามีต้นเดียว
อันนี้มีต้นเดียวครับจะขุนไว้ให้โตขุนไว้ให้โตครับผม
อ๋อ รอขยายรอขยายก่อน ต้นต่อไป มีไหมไม้ที่แบบแนะนำ
ไม้เทพๆก็มี
เทพเทพอ่ะเออเทพเทพอ่ะ
หลวงปู่สิทธิ์อันนี้หลวงปู่สิทธิ์อันนี้
อันนี้เราไปส่งขายที่ไหนเพื่อน
ไม้พวกนี้นะครับมา
เออ
บางทีก็จะมีลูกค้าเข้ามาดูที่บ้านแล้วก็ จะเอาลงขายในเพจของบอนสีทั่วไป
อ่า อ๋อลงขายในบอล ในเพจของบอลสี
ครับผม ตู้นี้จะเป็นตู้เทพส่วนตู้นี้ไล่เรียงลงไปนี่อันนี้จะเป็นตู้ที่ว่าไม้เป็นไม้แม่ที่ว่าผ่าทำจำนวนแล้วเอามาเก็บไว้พักฟื้น
อ่า
เพื่อที่จะให้เขางอกเป็นหัวออกมาต่อไป
อ๋อ อ๋ออันนี้คือผ่าแล้ว
ผ่าแล้วครับผ่าแล้ว
มีต้นอะไรบ้างเนี่ยต้น
มีดอกนะตอนนี้กำลังมีดอก
ไทยนิยม
ตอนนี้ชื่อไทยอ๋อไทยนิยมนะครับมีดอกอยู่
ไทยนิยม อันอื่นนะ
ดาวเพียงดินตรงหน้า
ไหน
เนี่ยใบยาวสูง
ยาวสูงนี้ นี่
ริมสุดทศกัณฐ์
อันนี้คือทศกัณฐ์นะครับทศกัณฐ์ยังไม่กัดสี
อ๋อ
อันนี้คือต้นลูกอันนี้เอามาอบไว้
อืม
ทศกัณฐ์ เมื่อปีที่แล้วราคาค่อนข้างแรงมากนะครับตอนนี้
อืม
อันนี้นางเกาสุริยา
อันนี้คืออะไร
ไม้ที่นางเกาสุริยา
อ่า
เป็นไม้ตับรามเกียรติ์เหมือนกันแต่ทีนี้ ถูกผ่าหัวไปแล้ว
อ๋อ
อยู่ในการรักษาตัว
อ่า
รักษาตัว
อันอื่น
ราชินีเงินเนาะ
บอนกาบ
อันนี้เป็นไม้บอนเป็นบอนกาบ
โอ้งามๆทั้งนั้นเลยเนาะ
เป็นไม้บอนกาบสวยนะครับตอนนี้คือเอามาไว้เพื่อที่จะเอามาไว้ทำจำนวนนะครับ การเล่นบอนสี ผมชอบบอนสีตรงที่ว่ามีได้ลุ้นทุกวันนะครับมา พอเมล็ดออกมาเป็นบอนกาบก็มีนะครับ
อืม
ไม้ตรงจำพวกของต้นเขาเลยก็มี บางต้นบาง ก็ผิดเพี้ยนไปจาก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาก็มีครับเป็นไม้แผงไป
อ่า อันนี้นี่โรงเรือนนี่ทำจาก
โรงแรมอันนี้ทำจากท่อ PVC
PVC นะอันนี้ไม่เหมือนอันเดิมนะเมื่อกี้ทำจากเหล็ก
ไม่เหมือนครับ อันนี้เป็นเริ่มแรกๆเลยก็คือ PVC ที่มีอยู่2-3ตู้มีอยู่2ตู้ถึง3ตู้ แล้วก็มาใช้เหล็กทำ
ใช้ราคาสูงไหมเนี่ยเพื่อน ในโครงสร้างมันอ่ะ
เป็นคือต้นทุนที่ต่ำที่สุดครับ ก็คือไม่สูงครับตู้หนึ่งจำไม่ได้แล้วไม่ถึงพัน
อ๋อ อ๋อ
ตู้หนึ่งไม่ถึงพันแน่นอน
อืม
ซื้อมาแล้วก็มาทำเองครับแต่ถ้าสั่งซื้อก็ราคา พันกว่าบาทขึ้น
อืม อ่ะมาตู้นี้ต่อไป ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ
ส่วนตู้นี้
เพื่อนไก่เลี้ยงไว้เยอะเลย
จะเป็น ไม้ที่เพาะเมล็ด แล้วขึ้นแล้วครับ
อืม
แล้วก็เรามาแยกอนุบาลไว้เพื่อที่จะให้โตรอเพื่อที่ขายต่อไป
อืม
มันจะเป็นไม้เมล็ดก็จะเรียกได้เลยก็คือเป็นลูกไม้ลูกของอะไรอะไรก็ว่าไป
เขาเป็นลูกไม้
เป็นลูกไม้นะครับ เป็นลูกไม้
อ่า
ตู้นี้จะหนักไปทางลูกไม้คือไม้ที่ เราเพาะเมล็ดขึ้นมา
อืม
แล้วเราก็มาแยกว่าต้นไหนสวย หรือว่ายังไงเราก็ ดูกันอีกทีนะครับ
มีชื่อมันไหมอย่างต้นเนี้ยชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้แสงพระธาตุ
อันนี้มีชื่อ
แสงพระธาตุ
อันนี้แสงพระธาตุอายุ 6 เดือน
นะ 6 เดือนนะเนี่ย
ไม้อายุ6 เดือน
ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
ราคาถ้าไซส์ตั้งแม่อยู่ที่ประมาณ 2,000 บาท
ตัวเนี้ยนะ
ไม่เกิน 2,000 บาท
อ๋อ
ไซส์นี้
แล้ว
ราคาขึ้นอยู่กับสายพันธุ์
อ๋อถัดมาล่ะ
ชุดนี้
อันนั้นเป็นลูกไม้ด่าง
ลูกไม้เป็นลูกไม้ด่าง
ลูกไม้เมล็ดเพาะด่างติดด่างหลงก็เก็บไว้ทำพันธุ์ต่อไป
อ๋อเท่าไหร่ประมาณเนี่ยถ้ายัง
เก็บ เพื่อที่จะมา
ถ้า ราคาขายลูกไม้ทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ400 ถึง 500
อ๋อ
ลูกไม้ด่างทั่วไป อย่างอันนี้เป็นลูกไม้อาจารย์ปอ
อืม ไหนตัวสีไหน
เนี่ยค่ะสีดำ
สีน้ำ
สีดำนี้
สีนี่นะ
โตขึ้นจะเป็นไม้ดำไม้เป็นสีเรืองแสงกลางคืนก็จะเป็นสีออกเงา
อ๋อ
เรืองแสงจะเงามากใบจะเงาถ้าเป็นกลางวันสีจะออกแดง
เหรอ ราคาดีไหมตัวนี้
ต้นลูกอยู่ที่700
ตัวเนี้ยนะ
ไซส์เนี้ยค่ะ
ใช่
ไซส์เนี้ยนะ
700 บาท
โอ้โห อ่ะต่อไปทางนู้น
ลูกเจ้าปอแก้วใบกลมตรงหน้า
แล้วก็นี่นะ
ใบกลมนั่นแหละ
อันนี้ลูกเจ้าปอแก้ว
เจ้าปอแก้ว
ลูกเจ้าปอแก้ว
ชื่อไม้เขา
ราคาตามท้องตลาดอยู่ที่1,200 ต้นลูก
เนี่ยนะ
ต้นนี้
ใช่
ต้นเท่านี้นะ
ต้นเท่านี้ค่ะ
ใช่ต้นเท่านี้
1,200เลยนะ
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าตู้นี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยนะ
ก็แล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่ชื่อพ่อแม่เขาอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือมันเป็นตู้ไม้เล็กที่จะมาอนุบาลไว้โตขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
ลูกค้าบางคนทรัพย์น้อยก็จะซื้อไซส์นี้เพราะว่าถ้าเขาไซส์ใหญ่กว่านี้เขาก็จะอยู่ที่หลักหมื่น
อ๋อ เขาเอาไปเลี้ยงต่อ
ใช่ค่ะ
ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้เป็นหมื่น
ส่วน
อันเนี้ย
อันนี้เป็นไม้ชื่อพระพันวษาอันนี้ไม้ที่เป็นที่สวนของเรา
ไม้พื้นบ้าน
ผ่าหัวขึ้นมานะครับ
อ่า
โซนนี้ไม้ผ่าหัวทั้งหมดเลยของเราที่ผ่าขึ้นมาเพื่อทำจำนวนขาย
อ๋ออันนี้คือผ่าหัวทั้งหมดเลย
ใช่ไม้ผ่าหัว
อ่า อันนี้ราคาประมาณที่เท่าไหร่ต้นเท่านี้
ราคาอยู่ 150 ถึง 200ครับ
อ๋อก็ไม่แรงมากใช่ไหม
ไม่แรงครับตอนนี้ไม้พื้นบ้านราคาไม่แรง
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
อ่ะต่อไป
อันนี้ก็ส่วนทางนี้เป็นลูกไม้ทั้งหมดเลยเก็บไว้ลุ้นเพื่อ บางตัวจะมีด่างออกมาสวยแต่เราก็เก็บไว้ทำพันธุ์ต่อไปคือเราจะ
อืม
เก็บอาศัยเก็บดอกมั่งหรือว่า ผ่าหัวเพื่อที่จะให้มัน
อ๋อ
เปลี่ยนไปอีก
โอ้ตู้นี้ก็สวยครับ
ราคาไม่สูงมากแต่ความ
ตัวนี้ราคาไม่สวย
ไม่ราคาไม่สูงมากแต่สวย
ไม่สูง แต่สวย
ค่ะ นี่จะเป็นไม้กาบราชินีเงินเป็นไม้โบราณ
อ๋อ อันนี้เหรอสีขาวนี่นะ
ที่ สีขาวเนี่ยค่ะแก่จัดจะเป็นสีชมพูอ่อน
เดี๋ยวยกให้ดูอึ๊บ อันนี้คือ
ชื่ออะไรนะ
ราชินีเงิน
ราชินีเงิน
อ๋อราชินีเงิน
แก่จัดเขาเป็นไม้กาบ
ดูทรงเขานะครับทรงเขาจะสวยเป็นไม้กาบ
พอแก่จัดก็
ราคาประมาณเท่าไหร่ตัวเนี้ย
ไซส์นี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,700 ถึง 2,000ไม่เกิน 2,000 บาท
อ๋อ 1,700 ถึง 2,000 บาท
เพราะว่าไซส์นี้เลี้ยงต่ออีกเต็มที่2 เดือนก็ผ่าขยายพันธุ์ได้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์
ไม้เก่าแก่ ตัวนี้เป็นไม้เก่าแก่มาก
แต่ราคาก็
อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ไซส์ตั้งแม่ก็ไม่เกิน 2,000 บาทถ้าไซส์เล็กๆอยู่ที่200 ถึง 300 บาท
อืม
ไซส์น้อยๆ
อืม บอกราคาแรงไม่แรงเนี่ยพอรวมกันอยู่ในตู้มันก็แรงเหมือนกันนะ
นี่ทหารคนดีกลาโหม
นี่ครับอันนี้กลาโหม
อะไรนะ
บ้านพักข้าราชการส่วนมากจะพกกันเยอะ
กลาโหม
เหรอ
กลาโหม
บ้านข้าราชการ
ชื่อกลาโหม
ส่วนมาก
ชื่ออะไรนะ
กลาโหม
กลาโหม
อ้าวบ้านใครยังไม่มีนะครับกลาโหมนะครับต้นเท่าไหร่ต้นเนี้ย
อันนี้
ไซส์นี้อยู่ที่ 3,500
35
3,500
ต้นลูกอยู่ที่ 700 600-700ไม่เกิน700
โอ้โห 3,500นะครับแพงกว่าจักรยานลูกผมอีก <laughs> ใครยังไม่มีนะครับ ต้นนี้นะครับสำหรับข้าราชการกระทรวงกลาโหมเรานะครับ 3,500นะครับติดต่อได้นะครับ
มีต้นลูกมหาดไทย
ไหน ไหนมหาดไทย
ขายอยู่350 บาทต้นลูกมหาดไทยอยู่ในนี้นี่
มีต้นลูกอยู่ของมหาไทยก็
มหาดไทย
เขามีมหาดไทยด้วยเหรอ
มีอันนี้จะมีมหาไทยมีกลาโหม
มหาดไทย
เขามีมหาดไทยมีกลาโหม
อันนี้คือต้นลูกของ
มหาดไทย
อัน
มหาไทย
ทรงใบตอนโตเป็นลักษณะแบบนี้
นี้คือ
นี่เป็นทรงนี้ตัวนี้ทรงจะเป็นทรงนี้ค่ะ
ไหน เนี่ยต้นเล็ก
ทรงเป็นทรงนี้
ต้นโตจะเป็นทรงนี้ อ๋อ
อันนี้คือต้นเล็กของเขาคือมหาไทย
อันนี้มหาดไทย เท่าไหร่นะครับ
อยู่ที่ประมาณ300 บาทครับ
300 บาท
ประมาณ 300อุ้ยต่างกันเลยนะกับกลาโหม
ใช่
มี
ต้นเล็กต้นเล็กต้นเล็ก
ศึกษาธิการไหมเนี่ย
มีอะไร
อันไหนอีก
นี่ก็จะเป็นบอนกาบโบราณ
ก็ได้บอกราคาไม่แรงนี่พอได้ยกตู้นี่ก็เอาเรื่องกันเนาะ
กับ นี่
อันนี้บอล
พญานาคราช บอนเก่าแก่อายุไม่ต่ำกว่า40
เหรอ
ปี
ตัวเนี้ยนะ
ไม่ใช่ต้นนี้นะคะคือกำเนิดของเขา
กำเนิดพันธุ์ของเขา
อ๋อ
สายพันธุ์ของเขา
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ตัวนี้
ต้นนี้อยู่ที่ 1,200
อ๋อ 1,200เนี่ยต้นแค่นี้นะ
ค่ะ
อ๋อ
หายากเพราะเป็นไม้ที่เลี้ยงค่อนข้างเลี้ยงยากไม้กาบทุกชนิดเลี้ยงยากใช้เวลานานกว่าจะโต
อืม ทำไมต้องผมเห็นมีน้ำอยู่ในตู้ทุกตู้เลยทำไมต้องมีน้ำด้วยครับในตู้เนี่ย
เพราะบอนสีเขา
คือ
หลักการของเขาคือน้ำดินเขาอยู่แค่นี้ไม่ต้องปุ๋ยไม่ต้องรดน้ำเขาจะใช้รากเขาดึงน้ำจากใต้ล่างมาเลี้ยงลำต้นเราไม่ต้องรดน้ำ
อ๋อ อ๋อน้ำประปาเราเนี่ยครับหรือน้ำอย่างอื่น
น้ำทั่วไปเนี่ยแหละค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำประปาแนะนำให้พักทิ้งไว้1 คืนเพื่อให้สารคลอรีน
ได้คอลิน
อ๋อให้คลอรีนมันลด
ลดปริมาณลง
แล้วไอ้ แหนเด็กเขียวๆนี่อันนี้คือ
แหนนี่คือปรับ
ปลูก
ปรับสภาพของน้ำ
อุณหภูมิ
ตั้งใจปลูกใช่ไหมครับ
ก็คือตั้งใจเอามาค่ะ เพราะว่า
อ๋อ
แถวบ้านเรามันมาเองไม่ได้ไม่มีคลองต้องไปตักมาจากคลองมาใส่หน่อยเดียวกำมือ
เอามาเพื่ออะไรครับ
ปรับอุณหภูมิน้ำเวลาอากาศร้อนจัดแหนจะช่วยดูดความร้อนทำให้อุณหภูมิน้ำคงที่ ถ้าอากาศเย็นจัดแหนเราตักออกเพื่อให้เหลือปริมาณน้อยเพื่อให้น้ำมันมีอุณหภูมิที่อุ่น
น้ำมันร้อน
อ๋อ
แหนเก็บความร้อน
คือ
แสดงว่าทุกอย่างที่เราทำขึ้นนี่
ธรรมชาติ มีที่มาที่ไป
มีที่มาที่ไปอยู่เนาะ
คือธรรมชาติของบอนสีคือของเขาจะอยู่กับอากาศที่แบบว่าร้อนชื้น
สภาพอากาศ
อ่า
สภาพอากาศร้อนชื้น
ร้อนชื้น
อ่า
เขาจะอยู่ร้อนชื้นคือที่ทำเป็นตู้อบนี่ก็คือให้อากาศมันร้อนชื้นความชื้นของคือเขาก็ได้จาก
อ่า อ่า
น้ำที่เราขังไว้ ครับผมประมาณนั้น
อ๋อ อ่ะ มา ตู้ต่อมา อันนี้คืออะไรครับด้านหน้าเนี่ย
ตอนนี้เป็นไม้ที่เอามาปลูกเพื่อประดับครับตอนนี้คือพระนคร
สวยงาม อ่า
นครไม้
ตอนนี้พระนคร
ชอบแดด
เมื่อ
พระนคร
ไม้ชอบ
ปีที่แล้วราคานี้แรงมากนะครับ
เท่าไหร่ประมาณ
ปีที่แล้วราคาอยู่เท่าไหร่นะ
ไซส์นี้ก็ประมาณ 3-4 พันนะคะ
ใช่ครับแต่
โอ้โห
ปีที่แล้วเมื่อต้นปี
ตอนนี้ เมื่อต้นปี
นี่เอาไว้นอกโรงเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผม
เอาไว้นอกตู้เขาชอบแดด
แอบมาดู
เขาชอบแดดชอบความร้อน
อ๋อเขาชอบแดด
แต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกันค่ะบางสายพันธุ์ไม่เอาน้ำบางสายพันธุ์ไม่เอาแดด
อ๋อแต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกัน
ส่วนต้นนี้เอาใส่ตู้ไว้แล้วไม่ยอมด่างก็เลยเอาออกมาทรมานข้างนอกนะครับผ่าหัวไปแล้วรอบหนึ่งมงคลปฐม
อ่า อันนี้ชื่ออะไรนะ
มงคลปฐม
มงคลปฐม ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ถ้าเขาด่างอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นขึ้นนะคะ
ถ้าด่างนะ
ถ้าด่างถ้าแซม
ถ้าด่าง
ความด่างนี่คือดูจากยัง
ขาว
ความด่างคือการป้ายขาวลักษณะป้ายขาวเป็น
ไงครับ
ลักษณะป้ายจะ
แบบนี้
ไหน
เป็นแบบตัวนู้น
นี่คือไม้ป้าย
เห็นไหมเห็น ไม้ป้าย
อ๋อป้ายขาวแบบนี้ <coughs> ถ้าเขาป้ายขาวหรือด่างเนี่ยก็จะหลักหมื่นขึ้น
จะเป็นใช่ ป้ายขาว ถ้าไซส์นี้ก็จะอยู่ที่ 2-3 หมื่นบาทถ้าเขาป้ายถ้าเขาไม่ป้ายไซส์นี้ก็เต็มที่ก็500ค่ะต้นเท่านี้
2 ถึง 3 หมื่น อ๋อถ้าไม่
นี่คือราคา
ไม่ป้าย
ป้ายขาวนี่ก็คือราคาจะไม่แรง
ใช่
มีวิธีการทำไหมครับให้มันเป็นป้ายขาวๆแบบนี้เขามีวิธีการทำไหม
ไม่ก็คืออยู่ที่สายพันธุ์เขาถ้าเขาไม่ป้ายมาตั้งแต่กำเนิดเขาก็ไม่ป้าย
อ๋อไม่ได้เกี่ยวว่าเราทำใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ค่ะอยู่ที่สายพันธุ์อยู่ที่การผสมเอาไม้ป้าย1ต้นไปผสมอีก20ต้นก็พา20ต้นติดด่างป้ายเหลืองป้ายเหลืองป้ายขาวไปด้วยค่ะ
อ๋อ ป้ายขาวไปด้วยนะ อ่ะอันต่อไป
อันนี้ท้าวหิรัญพนาศูนย์ไม้เก่าแก่นับอายุไม่ได้คือเก่าแก่รุ่นต่อรุ่นหลายรุ่นแล้ว
อ๋อ เหรอ
ใช่ค่ะไม้เก่าแก่
ต้นนี้ราคาเท่าไหร่เอาไว้ผ่าหัวใช่ไหม
ผ่าแล้วค่ะต้นนี้เพิ่งผ่าหัวไปนี่คือการ
ผ่าไปแล้ว
อ๋อ
ทิ้งใบหลังผ่าหัวเขาจะทิ้งใบเสียทันที จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวเราจะตัดทิ้ง
อ๋อ เออ
เพื่อไม่ให้เขาลามเข้าลำต้นไม่ให้เชื้อราไปที่ลำต้น
อ๋อ
จะขายต้นลูกอยู่ที่600
ราคาอยู่เท่าไหร่ต้นนี้
บาทต้นเล็กๆกระถาง4 นิ้วค่ะ
ต้นลูกอะนะเล็กๆอะนะ อ๋อ
แล้วก็อยู่ที่ลักษณะการป้ายป้ายมากก็จะสูงหน่อยป้ายของเขาคือไม้ป้ายมีหลายชนิดป้ายแดงป้ายเขียวป้ายขาวป้ายชมพูตัวนี้คือป้ายแดงป้ายแดงถ้าไม่ป้ายจะเป็นลักษณะนี้
อืม อันนี้คือไม่ป้ายเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นป้ายแดงก็คือแบบนี้
นี่คือป้าย
ป้ายแดง
นี่คือไม่ป้าย
อ๋อถ้าป้ายนี่จะราคาสูงขึ้น
ใช่ค่ะ
อ่ะ
คือ
มีอีกไหมครับ
ต้นไหนอีก
ส่วนมากจะเป็นไม้เก่าแก่
มีอีกไหม
อันนี้ก็จะเป็นสุดปรารถนา เป็นไม้ไม่ป้าย เป็นไม้ลักษณะเปิด ด่างเปิด
อืม
อันนี้เราผ่าหัวไปแล้วใช่ไหม
นี่คือผ่าหัวไปแล้วค่ะ พักฟื้น
ผ่าไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำจำนวนอยู่
ต้นหนึ่ง ราคาที่เท่าไหร่ครับต้นแบบนี้
ต้นเล็ก
ต้นลูกอยู่ที่200 บาท
ต้นลูกอะนะ
ค่ะ ต้นเล็กๆกระถาง4
200
นิ้ว200 บาท
อ๋อ
ถ้าไซส์ใหญ่ก็5-6
ส่วนใหญ่
พันไซส์นี้ค่ะ
อ๋อ5-6 พันไซส์เนี้ยนะ
ค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่เราจะขายต้นลูกหรือ
ขายต้นเล็กเพราะว่า
ต้นใหญ่ ต้นเล็กเนาะ
ใช่ค่ะ ขายออกง่าย แพ็คง่าย
อืม
สะดวกต่อการเดินทางจัดส่งง่าย
อันนี้ล่ะ
เป็นคุณหญิงค่ะ คุณหญิงคุณ
ต้นอะไรนะ
คุณหญิงชื่อคุณหญิงชื่อ
หญิงค่ะ
ชื่อคุณหญิง
เขาเลย
คุณหญิง
อ๋อ
เนี่ย เป็นลักษณะไม้ป้ายชมพู
เหมาะ อืม
ถ้าเขาไม่ป้ายเลยเขาก็จะออกเขียวๆแบบนี้ค่ะ
อืม
ต้นลูกอยู่ที่300 บาท
ลูกมันนะ
ค่ะ ต้นลูกเล็กๆอยู่ที่300ต้นแม่ไซส์นี้ก็1,500ไม่เกิน 1,500
300 อ๋อประมาณ1,500โอ้ตู้นี้ก็เอาเรื่องกันนะครับเนี่ย
ส่วนนี้ก็ เป็นไม้ที่ทุกบ้านก็ส่วนมากจะหาซื้อติดกันไว้ค่ะมนต์สวรรค์
มนต์สวรรค์
มนต์สวรรค์
อืม
มนต์สวรรค์หน้าแดง ต้นลูกก็300เริ่มต้นที่300ถึง700 บาท
อ๋อ
ตั้งแม่กระถางนี้อยู่ที่5,000
ตัวเนี้ยนะ
เนี่ยค่ะ นี่ยังไม่ได้พาหัว
โอ้โห นี่ผมเห็น
พร้อมที่จะผ่าหัว
แต่ละกระถางนี่บางกระถางก็ติดชื่อบางกระถางก็ไม่ติดชื่อนี่ถ้าใจไม่รักจริงนี่จำไม่ได้นะครับ
ใช่ ลักษณะเนี่ยขายกันธิดาแม่กลอง ต้นลูกอยู่ที่200 บาทไซส์ตั้งแม่ก็ไม่เกิน2,000
อ่า
บาท อันนี้แสงประทาสเขาจะคล้ายกันแตกต่างกันที่หน้าแดง
อืม
หน้าแดงกับเม็ดสีเขาจะต่างกันจะออก แดงน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะเป็นแดงเลือดนก
อ่า
แดงสด
อ๋อ
นะคะแล้วเขาจะป้ายมันจะมีพื้นแดงนี่คือแก่จัดเขาจะหน้าแดง ลักษณะนี้ถ้าใบอ่อนเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ต้นเท่าไหร่เนี่ย
ต้นลูกขายอยู่350ไม่เกิน400 บาท
อืม แล้วตัวใหญ่ต้นแม่เนี่ย
ต้นใหญ่อยู่ที่4,500
โอ้โหตู้นี้ก็ใช่เล่นนะครับ อ่ะมาทางนี้ดีกว่าเนี่ย
ไซส์ใหญ่ไม้ใช้เวลาเลี้ยงนาน
คือชุดนี้จะเป็นไม้
อันนี้คืออะไรทำไมไม่ได้อยู่ในโรง
นี่ไม้บ้านๆกระถางค่ะ
บ้านๆที่เราเพาะมาขายไว้ขายหน้าสวนเวลาใครต้องการมาดูแบบราคาไม่แรงมากนะครับก็จะเป็นพวก
อ๋อ
อันนี้จะเป็น
ชื่ออะไร
อันนี้หงหยก
อ๋อ
หงหยกหงหยกกวนอูหรืออะไรนั่นเขาจะคล้ายกันมากนะครับต้องดูให้ดี
มันมีทั้งถูกทั้งแพงเนาะแล้วแต่กำลังคนนะแล้วแต่คนชอบอะเนาะ
ใช่ครับมีทั้งถูกทั้งแพง
อืม
ไอ้ส่วนไอ้ตัวนี้เป็นไม้แผงกับทั้งถาดเลยผ่ามาจาก แดงสยาม
ผ่ามาเหรอ
กะ ผ่ามาไกลคือเขาเป็นไม้ไม่ใช่ไม้กาบ
อืม
มาแผงเป็นไม้กาบสวยเลยแหละครับเดี๋ยวมี
อืม
คือต้นที่แผงออกมา
นี่เนี่ยต้นที่แผงออกมานะครับจะเป็นลักษณะนี้
บางใบจะเป็นลักษณะแบบนี้
แผงแผงคืออะไร ขออนุญาต
ไม้แผงคือผิดรูปจากพ่อแม่
คือไม้
อ๋อผิดจากพ่อแม่
ผิดจากพ่อแม่
ถ้าผิดจากพ่อแม่นี่ราคาเป็นยังไงครับ
ถามว่าช่วงนี้ราคาท้องตลาดช่วงนี้คือพื้นมากคือราคายังลงเยอะแต่ถ้าเป็น
มันแล้วแต่บางสายพันธุ์นะ
อ๋อ
อย่างเมื่อต้นปีถ้าไม้แผงๆราคานี้หลักหมื่นค่ะ
เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
โอ้โห
ไซส์นี้หลัก ไซส์ลูกนี่400-500แล้วค่ะ ช่วงนี้ราคาไม้ลงก็เราก็ขายไปตามกระแสตามลง
บอนสีนะครับในค่ายกรมหลวงชุมพรของเรานะครับใครสนใจก็ มาติดต่อได้นะครับ อ่ะตู้นี้หน่อย
คืออันนี้เป็นลูกไม้กาบหมก
อ่า
เก็บเอาไว้ให้เขามีดอกจะเอาดอกไปผสมค่ะ ผสมเขาก็จะออกมาแปลกๆเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่อยู่ที่เราจะเอาไปจดทะเบียนในอนาคต
อืม
อย่างอันนี้เป็นแตงโม
เหมือนแตงโมเลยตัวนี้
ตลา
อันนี้ชื่ออะไร
<laughs> แตงโมค่ะ
แตงโมแตงโมเขาชื่อแตงโม
ชื่อแตงโม
ชื่อเขาชื่อแตงโมค่ะ
อ๋อราคาเท่าไหร่ไม้แบบเนี้ย
ต้นลูกเล็กๆอยู่ที่350ค่ะไซส์ใหญ่นี่ก็ประมาณ1,000เศษๆค่ะ
อืม
ไม่เกิน 1,300
อ๋อ ขยับไปทางนี้หน่อย
อันนี้ไม้เก่าแก่หายากเลี้ยงแถมเลี้ยงยากด้วยช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร
ไป
นี่นะ
ทิ้งใบ
ต้น
ขาวๆเนี่ยนะ
ชื่อเอกราชค่ะ
เอกราช
เอกราช
บอนสีเอกราช
เอกราชค่ะบอนสีเอกราช
บอนสีเอกราชโอ้โหเลี้ยงยากครับ
เป็นไม้ที่หายากค่ะเพราะว่าช่วงนี้เหมือนไม่ได้รื้อหัวดูเหมือนจะไปลงหัวหรือเปล่าเขา ทิ้งเนี่ยใบเขาพิการแปลกๆหมดเลย
อืม
ที่ใบเขาจะใหญ่
อืม
ปกติใบก็จะขนาดนี้เลยค่ะ
อ๋อใบจะใหญ่แบบนี้
อันนี้รวยล้นฟ้า
โอ้น่าปลูกครับต้นนี้รวยล้นฟ้า
ชื่อเพราะๆเยอะครับบอนสี
อันนี้รวยล้นฟ้าไม้
อันนี้
อันนี้ก็แตงโมเหมือนกันค่ะ
ไว้ทำแม่
อ๋อโอ้ ตู้นี้ก็ราคาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับถ้ารวมๆกันเนี่ย
อันนี้แววมยุรา
แววมายุรี แววมายุรี
ไม่แววมยุรีอันนี้เป็น ไม้ด่างเปิด
อ๋อ
หน้าก็จะเปิด
ราคาประมาณเท่าไหร่ต้นนี้
ต้นลูกอยู่ที่150ต้นแม่ไม่เกิน1,000ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นไม้บ้านๆเลี้ยงไว้
อันนี้คือไม้บ้าน
ไม้บ้านๆเลี้ยงไว้เพื่อเอาหัวค่ะ
ๆอ๋อ
ไม่ก็คือเอาไม่เอาหัวก็เอาดอก
เลี้ยงไว้แบบนี้ ไม่เอา
เอาดอกเพื่อที่จะเก็บเกสรไปผสมกับ
ไม่ได้บำรุงใบเพื่อให้เขา
ต้นอื่น
อืม
ลงหัว
เดี๋ยวพาผมไปดูไอ้ขั้นตอนในเรื่องของการเพาะขยายพันธุ์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับครับ
เผื่อพี่น้อง ของเราอยากจะรู้ว่าขั้นตอนการทำแบบไหนยังไง มันจะออกมาในรูปแบบไหน เอามาดูวิธีการ
ผ่าหัว
ผ่าหัวนะครับ ขออนุญาตน้องนุชอธิบายหน่อยครับ
คือเลือกหัวบอนสีที่แก่จัดมีอายุไข6 เดือนขึ้นไปบางหัวก็มีถึง8 เดือนอยู่ที่ความแก่ แล้วแต่ต้นค่ะ
อืม
เราเลือกที่จะตัดจุดที่มีเขี้ยวงอกออกก่อน
อ่า
แยกตัดเป็นชิ้นใหญ่ให้เป็นแบบนี้เพราะว่าส่วนนี้ไม่เกิน2 อาทิตย์เขาจะงอกออกมาเป็นใบ
อืม
แต่ลักษณะที่แบบนี้ไม่มีตา นี่ตางอกออกมาเขาจะใช้เวลางอกอยู่ประมาณไม่เกิน45 วันค่ะ
อืม
30 ถึง 45 วันจะงอกใบออกมา
โอ้ประมาณเดือนกว่าเลยเนาะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าอย่างนี้ไม่เกิน2 อาทิตย์จะได้แล้ว1 ต้น ก็คือเขี้ยวเขาเรียกเขี้ยวหรือชิ้นตา
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
อืม
แบบนี้คือเราวางแค่ในดิน ภูเขาไฟ
อันนี้คือดินอะไรครับเนี่ย
ไว้ อันนี้เป็นหินภูเขาไฟค่ะ
หิน
เนาะ
หินภูเขาไฟ
เราไปซื้อมาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้อาสั่งจากตามในเว็บไซต์อะค่ะเขาจะมีขายเป็นกระสอบถ้าซื้อราคากระสอบมันจะถูก
อ๋อ อ๋อเราจะแบ่งขายก็เด็
แต่ถ้าซื้อเป็นกิโลก็จะตกกิโลละ20 ถึง 25 บาทก็จะแพงค่อนข้างแพง
อ๋อ
แต่ถ้าเลี้ยงตามบ้านก็แนะนำซื้อเป็นกิโลโลนึงก็ใช้ได้หลายครั้งค่ะ
พอเราหั่นเสร็จแล้วเราเอาไปทำอะไรต่อครับเนี่ย
ล้างน้ำค่ะล้างน้ำให้สะอาด 4-5 น้ำเพื่อให้ยางเขาออกเพราะเขาจะมียางที่ทำให้คันมากค่ะจะเป็นยางยืดๆแบบนี้ค่ะ
อืม
นี่คือสำคัญมากคนแพ้คือถึงกับ เข้าโรงพยาบาลค่ะ
อืม
พื้น
พอล้างเสร็จแล้วเอาไป
คันมาก เอาไปผึ่งให้แห้งพอหมาดๆค่ะแล้วก็เอามาเรียงในนี้
มาเรียงในนี้เลย
เรียงแล้วก็พรมน้ำให้พอชุ่มเฉยๆค่ะแล้วก็ปิดฝาไว้ไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวเขาจะงอกอีก
รอเขางอก
อ๋อเราเข้างอกแล้วก็ไปลงกระถาง
ใช่ค่ะ พองอกมีใบออกมา1-2
มีมีมี
ใบถึงย้ายลงกระถาง4 นิ้วได้
มีตัวที่งอกแล้วไหม
มี
เดี๋ยวตัวที่งอกแล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับในส่วนของ
หรืออันไหนก็ได้
อันนี้จะเป็นเมืองสยามที่เราผ่าชิ้นไว้แล้วมันแผง ครับอันนี้เป็นลักษณะของ ไม้ที่งอก ชิ้นผ่าชิ้นที่ไม่งอกก็จะบางทีก็จะเน่าไป
อืม อืม
อันนี้จะเดี๋ยวอันนี้ก็คือพร้อมที่จะลงกระถางแล้วแต่เรายังไม่ได้ลงนะครับ
อืม โอ้นี่ก็ทำไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ข้างบนนี้จะเป็น
มี
ไม้ที่ผ่าหัวส่วนไม้ที่เพาะเมล็ด จะอยู่โซนนู้นนะครับ
อ๋ออันนี้ผ่าหัว
อันนี้ก็คือผ่าหัวเหมือนกันนี่มะขวานรังสรรค์ เริ่มที่จะงอกแล้ว
อืม อืม
อันนี้เราผ่าไปเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ
ปิดอย่างเดียวเลยไม่ต้องเปิด
ปิดอย่างเดียวครับปิดอย่างเดียว เราผ่าไปเมื่อวันที่
อ๋อนี่ต้องทำทะเบียนราษฎร์ไว้ด้วยนะครับเนี่ย
10 เมษายน ต้องทำทะเบียนราษฎร์ครับไม่งั้นงง
ไม่งั้นงงเลยว่ามาผ่านมากี่เดือนแล้ว ถ้าเกินวันแล้วไม่งอกนี่แสดงว่าจำหน่ายได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะคือเอาเขาออกมาล้างน้ำเพื่อให้
ไม่นะ
เอามาล้างน้ำใหม่
ความชื้นแล้วก็เพาะใหม่เหมือนเดิมเขาก็งอกอยู่ดีค่ะ
อ๋อเพาะใหม่เหมือนเดิม อ๋อ
ถ้าไม่เน่าอย่างเดียว
ชุดนี้ก็เริ่มงอกแล้วพระพันภาษา
ถ้าไม่เน่านะ โอ้นี่กำลังงอกนะครับ
กำลังงอก
ต้นเล็กๆอันนี้ทางด้านนี้คืออะไรเนี่ย
เป็นไม้เมล็ดครับ คือไม้ที่เราผสมเกสร
อ่า
แล้วติดฝัก ลักษณะของฝักบอนที่มีเมล็ดนะครับ อันนี้คือเมล็ดเขา นี่ผสมติดแล้วนะครับรอให้เขา บวมจนกว่าเขาจะแตกเองเดี๋ยวสักพักเราจะเอาถุงเหมือนถุงซิป
อืม อืม
ห่อหุ้มไว้เพื่อกันเวลาที่เขาแตกมันจะได้ไม่กระจายไปไหน
อ๋อ
<coughs> ครับผม วันนี้เราไม่มีในส่วนของเมล็ดให้ดูนะครับเพราะว่า มีอยู่ไหมเมล็ดเดี๋ยวสักครู่นะครับมาดูนะครับนี่ที่เราโรยไว้ไม้เพาะเมล็ดจะขึ้นช้ากว่าไม้ที่เราผ่าหัวเพราะเราเพาะจากเมล็ด
อืม
อันนี้จะก็ขึ้นมานะครับเป็นต้นเล็กๆแบบนี้คือต้นบอนทั้งนั้นนะครับ
อืม
ไม่รู้ว่ากี่ต้นพอเริ่มโตได้ที่เราก็จะมาแยกออกอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ค่อยๆแยกออกทีละต้นทีละกระถาง
ใช่แยกทีละกระถาง
รถฟัง
ครับอันนี้คือเมล็ดบอนสีนะครับนี่เมล็ดที่ว่า โผล่มาจากฝักเนี่ยนะครับเอามารีดออกมันจะได้มาเม็ดประมาณนี้
อ๋อเป็นเมล็ดแบบนี้
เล็กกว่าเม็ดงานะครับ
อันนี้มีขายไหมครับเมล็ดเนี่ยหรือขายเฉพาะต้นครับ
ถ้าเยอะเคยทำขายอยู่ครับ
ปริมาณเยอะอ่ะเพาะไม่ทันก็จะแบ่งจำหน่ายให้ลูกค้า
พอไม่ทันก็จะแบ่งขายอยู่
อ๋อก็ใครอยาก
ก็แล้วแต่ลูกค้า
สนใจเมล็ด
เขาต้องการก็เราก็ส่งให้
ราคาอยู่ที่30 เม็ด350 บาท
30 เม็ด350 บาท
เม็ดเล็กๆแบบนี้ครับ
เนี่ยเม็ดเล็กๆเท่านั้น
อืม
นี่คือการเริ่มเพาะ
อันนี้คืออะไร
โรยไว้เมล็ด
เมล็ดเป็นการเริ่มเพาะเริ่มขึ้น
ใช้เมล็ดเพาะเริ่มเพาะเมล็ดไหนสมบูรณ์ก็จะงอกเร็ว เมล็ดไหนไม่ค่อยสมบูรณ์เขาก็จะ
ทำไมเม็ดมัน ใหญ่เล็กไม่เท่ากันอ่ะ
นี่ค่ะเม็ดเล็กนี่นะคะ
อ๋อเม็ดเล็ก
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้เป็นปุ๋ย
นะใช่ไหม
อันนี้เป็นปุ๋ยค่ะ
อันนั้นปุ๋ยนะ
อันนั้นปุ๋ย
นี่เป็นปุ๋ยเร่งไม้บางชนิดต้องใช้ปุ๋ยตัวนี้ช่วย
อ๋อ อ๋ออันนี้เขาไอ้ที่ เล็กๆใช่ไหมครับเม็ดมัน
ใช่ค่ะเป็นเม็ดเล็กๆนี่
ขึ้นมา
อืม
เม็ดบอนสี
อ๋อ
อันไหนสมบูรณ์ก็จะขึ้นเร็ว
สุดท้ายอยากจะให้เพื่อนไก่ฝาก ถึงคนที่สนใจในเรื่องของบอนสีถ้าอยากจะเลี้ยงหรือว่าอยากจะ
ครับ
ติดต่อในการซื้อขายเนี่ยฝากหนะครับ
ในส่วนของบอนสี สำหรับในพื้นที่ค่ายกรมหลวงชุมพรของเรานะครับ ก็คือผ่านช่องทางเข้าไปที่ Facebook ของแม่น้องอันปันเด็กเมานมหรือจากไก่สายควันก็ได้นะครับเข้าไปแอดดู จะมีลงขายเกือบทุกวัน
อืม
ครับผมตาม ในเฟซเลยครับคือเราจะขาย
ใน Facebook
ส่วนมากก็คือถ้าเป็นต่างจังหวัดเราจะส่ง การขนส่งของเราก็จะเป็นพวกเคอรี่
อ่า
J&T แฟดเราจะเช็ค ทุก ครั้งที่ส่งว่าพื้นที่ไหนมีปัญหาถ้ามีปัญหาปุ๊บเราจะเปลี่ยนบริษัทส่งเพื่อที่ต้นไม้จะได้ไปส่งถึงลูกค้าโดยที่ว่าปลอดภัยไม่มีการตกค้างครับ
อืม อ๋อ ในพื้นที่สัตหีบนี่สามารถที่จะไปส่งถึงบ้านได้เลยใช่ไหมครับ
ถ้าพื้นที่สัตหีบนี่ส่งถึงบ้านครับ
แล้วก็ใครที่อยากจะมาดูเองเพื่อให้ เห็นภาพจริงๆก็สามารถมาดูได้ที่บ้านพักภายในค่ายกรมหลวงชุมพรนะครับของเรานะครับบ้าน
ครับผม
เพื่อนไก่นะครับแล้วก็ ได้ยินข่าวว่าเพื่อนไก่ ตอนกลางคืนเนี่ยไปตกปลาหมึกมาขายเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยเหรอครับ
ถูกต้องครับก็คือวันไหนอากาศดีก็จะลงหาหมึกเกือบทุกคืนครับ
ตกเองเลยใช่ไหมครับ
ตกเองครับผม
อ๋อ
หมึกสดๆขึ้นมา ก็คือในส่วนหมึกนี่ถ้าใครเป็นเพื่อนเฟซกับผมจะรู้ดีเพราะว่าผมจะขายผ่านเฟซประจำ
ถ้าได้มาก็จะขายผ่านเฟซ
ใช่ครับคือแต่ถ้าเงียบไปนี่ไม่ใช่ว่าไม่ลงนะครับลงแต่ว่าหาให้ไม่ทันออเดอร์ก็เลยไม่ลงนะครับ
หาให้ไม่ทัน <laughs> หาไม่ทันออเดอร์นะครับบางวันลงทะเลไปเจอพายุนะครับแทบจะเอาตัวไม่รอดนะครับ
ครับผม ครับ
ก็ ก็ขอบคุณเพื่อนไก่มากนะครับที่ให้ความรู้นะครับ ในเรื่องของบอนสีนะครับ ในวันนี้นะครับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะ
ครับผมยินดีครับ
ติดต่อนะครับ ติดต่อเพื่อนไก่ได้นะครับ แล้วก็ผู้ที่ทำการเกษตรในพื้นที่สัตหีบของเรานะครับ ที่อยากจะถ่ายทอดความรู้ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ ก็สามารถ ที่จะติดต่อมาได้ที่ช่องผู้กองทำเกษตรนะครับ ผมก็จะไป ถ่ายทอดสวนของท่านนะครับ เพื่อถ่ายทอดลงทางออนไลน์ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ